สำหรับใครนะคะที่ติดกระจกอยู่ในบ้านหรือว่าในที่ร้านค้าก็แล้วแต่เนาะแล้วเราก็สงสัยเอ๊ะทำไมดูคลิปอาจารย์ดูไลฟ์อาจารย์เมย์แล้วเนี่ยเอากระจกไปติดแล้วมันไม่เห็นจะได้พลังงานดีๆเลยนะคะเรามาลองดูว่าที่นี่เขาทำอย่างไรนะคะอันนี้นะคะเวลาเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะกระจกเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะคะสะท้อนไปทางฝั่งซ้ายก็คือหมายถึงว่าสะท้อนในเรื่องของฝั่งมังกร ติดฝั่งขวาคือติดฝั่งมังกรนะคะสะท้อนฝั่งเสือ เนาะพวกเรา get ไหมนะใครติดตามอาจารย์น่าจะ get ทันนะคะติดฝั่งมังกรสะท้อนฝั่งเสือแปลว่าอะไรควรจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นแต่ทำไมบ้านนี้ถึงมีแต่คนป่วยนะคะเราลองมาดูว่าในกระจกเห็นอะไรเรามาส่องสิในกระจกเห็นอะไรคะ สะท้อนอะไรเอ่ย อ่านะคะสะท้อนอะไรไม่รู้แต่เรามาดูของจริงพลิกกลับด้านมาเนี่ยนะคะเป็นไงคะ เพราะเราซูมหน่อยได้ไหมกล้องซูมเข้ามาหน่อยเดินเข้ามาเลยก็ได้ค่ะรู้สึกไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างกับพลังงานของภาพนี้นะคะใครรู้สึกอย่างไรพิมพ์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะเรารู้สึกอย่างไรกับพลังงานของภาพนี้บ้างนะคะประเด็นคือว่าเวลาที่เราจะเลือกภาพในการตกแต่งบ้านเนี่ยเราต้องเลือกภาพที่ดูแล้ว สดชื่นมีความสุขมีพลังงานที่ดีดูแล้วแบบว่า ว้าว happy จังเลยมีความสุขซึ่งความ happy แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละบ้านไม่เหมือนกันคำถามคือภาพนี้ติดและ happy ไหมคะบ้านหลังนี้ มีความสุขมากรู้สึกไหม <laughs> ไม่นะคะเพราะนั้นอันนี้ถามคนในบ้านแล้วนะก็ต้องบอกว่าติดภาพนี้รู้สึกเป็นไงหม่นหมองไหมนิดนึงเราก็สวยทำไมมันเป็นแบบโหความแตกร้าวดูเศร้าดูอะไรเงี้ยคือความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าบ้านนี้คุณติดแล้วมีความสุขคุณรู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสมีพลังติดไปเลยแต่สำหรับคนที่อยู่บ้านนี้ไม่เขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความแตกแยกความเศร้าความหม่นเป็นพลังงานก็เลยทำให้คนที่อยู่บ้านนี้เนี่ยเอ่อมีเขาเรียกว่าอาจจะมีความ
ไปเปลี่ยนเลยไหม
รู้สึกในเรื่องของทุกข์ใจหรือว่าในเรื่องของพลังงานที่มันไม่ดีหรืออาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยด้วยเดี๋ยวอ่ะจัด
ไปเอารูปหนู ไปไขกุญแจบ้านนั้นอะ รูปของตัวเองอะ
<laughs> คือเม้นละเม้นแล้วโดนไงคอมเมนต์แล้วโดนอยากจะมาเปลี่ยนตอนนี้เลยใช่ไหมใจเย็นรอตรงนี้ก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ
ไปแล้วหากุญแจก่อน
เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีภาพที่เรารู้สึกว่าหดหู่อยู่ในบ้านอย่าไปเสียดายไม่ได้บอกให้ทิ้งสมมติว่าภาพนี้ดันซื้อมาสักสามล้านห้านะคะก็ห่อภาพเก็บไว้ ใส่กล่องไว้ห่อกระดาษไว้เก็บไว้ในที่ที่เราเอ่อไม่ได้เอามาใช้เป็นประจำ เนาะนะคะเพราะว่าการเก็บใส่กล่องบรรจุอย่างดีเนี่ยตัวพลังงานของรูปเนี่ยจะไม่ออกมา เก็บแบบไหนถึงจะพลังงานไม่ออกคือเก็บแล้วเราไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไรหรอ นึกไม่ออกใครมาเห็นก็ไม่รู้ว่านึกไม่ออกเลยแบบนั้นถึงจะถูกต้องนะคะดังนั้นโดยสรุปแล้วนะเวลาที่เราติดกระจกนะคะเพื่อจะเป็นสิริมงคลจะดูดซับจะเพิ่มเงินเก็บหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องติดให้ถูกทิศถูกทางและดูด้วยว่าในกระจกเนี่ยสะท้อนอะไร นะคะเพราะว่าการที่กระจกสะท้อนแบบนั้นเป็นหนึ่งเท่าเหมือนในนี้ภาพที่มันแบบว่า จิตตกเครียดเจ็บป่วยสะท้อนอีกหนึ่งเท่าแปลว่าบ้านเนี้ยมีพลังของความ ไม่ดี พลังของความเศร้าหม่นหมองถึงสองเท่านะคะ ดังนั้นก็ไม่แปลกที่คนอยู่บ้านนี้ก็จะมีในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่ติดกระจกลองไปสังเกตดูว่าที่บ้านเราเห็นอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์มาด้วยด้านด้านล่างได้เลยนะคะ ว่าเห็นอะไรนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะ ใครที่ติดผิดอยู่หรือว่ายังไม่ได้ติดกระจกหรืออย่างไรนะคะ ก็สามารถนำเอาไปปรับใช้ปรับแก้ได้ เพราะว่าอาจารย์อยากให้พวกเราทุกคนมีแต่ความสุข มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็มีความเหลือเฟือนะคะ ใครที่ปรับเสร็จแล้วสามารถที่จะถ่ายรูป before ก่อนแก้นะคะ แล้วก็หลังแก้ส่งไปให้อาจารย์ทางไลน์ได้นะคะ อาจารย์ก็จะขึ้นไว้ให้ช่วงท้ายเนาะนะหรือว่าอยู่ในใต้ description นะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้แอดไลน์มาแล้วก็มาปรึกษานะ ส่งภาพ before after มา บอกว่าอาจารย์คะหนูดูคลิปนี้จากอาจารย์ แล้วนำกลับมาปรับแก้นะติดกระจกใหม่หรือว่าปรับเปลี่ยนสิ่งที่ตรงข้ามจากกระจก ตอนแรกเดิมเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนหลังเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วชีวิตหนูดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ มาเล่าให้ฟังนะนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้ากับอาจารย์เมย์ซินแสฮวงจุ้ยแก้ด่วนค่ะ